ลูก นะคะห่อของขวัญวันคริสต์มาสให้น้องณลินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาอีกแล้วแม่ปางและน้องณลินคือเก่ามาในเสาร์วันศุกร์นะคะ เตรียมตัวเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้น้องณลินไปโรงเรียนค่ะ ไปกันเลยกับชีวิตประจำวัน ในอเมริกาของแม่ปางและน้องณลินเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และติดตามรับชมให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดมาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันเลยอีกหนึ่งวันและตลอดตลอดทุกๆวันเนาะค่ะ
คนดูค่ะน้องหมาแอบดูหิมะ สวัสดีเช้าวันศุกร์เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆที่รักทุกคนดูค่ะมาอีกแล้วหิมะของเก่าละลายไปวันก่อนน่ะวันนี้มาอีกแล้วค่ะวันนี้เช้าวันศุกร์นะคะเตรียม ตัวส่งน้องณลินไปโรงเรียนค่ะดูค่ะบรรยากาศโอ้ย เดี๋ยวพ่อบ้านจะออกไปส่งณลินหน้าปากซอยค่ะ สวยบ่เวลาหิมะกำลังลงเม็ดประมาณนี้สวยบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยเนาะ ไป ทำ coffee กันค่ะ ชีวิตตอนเช้าของน้องณลินและน้องหมากุกกี้ก่อนออกไปโรงเรียนค่ะเดี๋ยวพ่อบ้านก็จะออกไปส่งหน้าปากซอยค่ะทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์รถนักเรียนจะมารอรับอยู่หน้าปากซอยแปดโมงยี่สิบสองนาทีตรงเพ่ง บ่มีเลทบ่มีซาค่ะอ่ะณลินไปแล้วได้กาแฟร้อนๆจากแก้วกับแม่ปางจ้าหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆที่รักขามามาณลินออกไปโรงเรียนเรียบร้อยค่ะวันนี้ณลินมีเรียนครึ่งวันนะคะมาบ้านก็ได้กาแฟค่ะดูนอกบ้านค่ะ ดูนอกบ้าน หิมะกำลังโปรยปลายกับ ต้นหิมะของแม่บ้าน ต้นหิมะของแม่บ้าน ต้นคริสต์มาสของแม่บ้านเอ้ยเนาะต้นหิมะก็ว่าไปเนาะโอ้ยคักหลาย อืม กาแฟร้อนๆนอกบ้านอากาศหนาวๆเย็นๆรอณลินเลิกเรียนมาวันนี้ณลินไม่เรียนครึ่งวันเพื่อนๆที่รักค่ะ และร้อนๆนอกบ้านหิมะกำลังโปรย ขาวจุนพูนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะณลินไม่เรียนครึ่งวันแล้วนี่ Hello sweetie. Hello sweetie.
Hello? Hello? Playing the game, yeah?
ว่าน่ะคุกกี้ก็ได้ คักหลาย
Yeah.
ดีเพราะบ้านมีออฟฟิศอยู่บ้านเนาะค่ะทำงานอยู่บ้านก็สบายสะดวกประมาณนี้ค่ะ ดูนอกบ้านหิมะ เดี๋ยวขอตัวไปนั่งกินกาแฟ จิบกาแฟรอนารินแป๊บเดียวนารินก็มาแล้วค่ะ น้องนารินออกไปโรงเรียนเรียบร้อยก็ได้อ่าทยอยห่อของขวัญนะคะห่อของขวัญวันคริสต์มาสให้น้องนารินค่ะ แอบห่อไว้ค่ะ ห่อเรียบร้อยค่ะ ตอนห่อแม่วันบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่ามัน ลืมเก็บภาพตอนห่อนะคะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะเอาไปวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็ห่อมาได้ประมาณนึงแล้วเพื่อนๆที่รักค่ะ จะประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงคริสต์มาสเนาะค่ะเพื่อนๆที่รัก โอ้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 เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอวางแป๊บบ้านก็ห่อได้ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าน้องนารินจะเลิกเรียนมาแล้วแม่บ้านก็จะหยุดห่อก่อนค่ะ วันไหนว่างแม่บ้านก็จะมาห่อต่อแม่บ้านจะเอาแอบเข้าไปใต้ต้นไม้นี่น้อยนึงค่ะบ่ให้น้องนารินมาแอบดู น้องนารินชอบแอบดูก่อน ทุกครั้งเลย เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆแม่บ้านก็จะมาห่ออีกนะ นั่นนะของหนูมีบอหมามีสันของหนูมีบอ ไม่บอกมามีไม่บอกเซอร์ไพรส์ลูกโอ้ยมาแอบดูเหมือนกันนะเนี่ยมาแอบดูใต้ต้นคริสต์มาสประจำเลยเนี่ย ของโปรดเพิ่นทุกๆปีก็ อ่า ดูนอกบ้านค่ะ เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้มากเลยค่ะ ขาวโพลนหิมะ บรรยากาศขาวโพลนหิมะนอกบ้านเข้ากับช่วงนี้มากเลยค่ะ หิมะตกใต้ต้นคริสต์มาสกะซานตาคลอสเริ่มเอาของมาทยอยวางไว้เรียบร้อยแล้ว อืมแอบดูนะนะคะแม่บ้านลงมาห้องใต้ดินค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านพาลงมาดูเครื่อง ทรี ดี ค่ะ ทรี ดี Painting อ่าทำของเล่นให้น้องนารินค่ะก็อยู่ในกล่องดู พ่อบ้านกำลังทำของเล่นให้น้องนาริน What's that, Lucy honey?
Uh, chameleon.
Chameleon, okay. ทรี ดี Painting Chameleon มารอดูตอนเพิ่นเป็นตัวเรียบร้อยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลัง paint อยู่ เครื่อง paint เรียบร้อยค่ะ Chameleon ของเล่นนารินเนี่ยห้องก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ paint แล้วแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเพิ่น paint แล้วแล้วเนาะ เนี่ย เครื่องที่ดีเครื่องนี้เฮาดีไซน์ของเล่นได้ทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วหลายๆตัวด้วยกันนะคะ ก็จะออกมาประมาณเนี่ยค่ะ เอ้ย มาด้วยบ่นี่ ลงมาด้วยคือกันบ่นี่ก็ได้ ฮะปะขึ้นบ้านเอ้ยเนาะ นี่เนาะค่ะ เครื่องที่แม่บ้านพาลงไปดูตะกี้นะคะ ก็จะเพ้นของเล่นออกมาได้หลายๆชนิดหลายๆรูปแบบด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นงูนะคะ พอณลินเพ้นออกมาเป็นสีขาว แค่กระดูกเลยค่ะ นี่ก็เป็นงู อันนี้ก็เป็นตัวอีหยังอะไรเนี่ยบ่รู้ค่ะ นี่ก็ตัวอีหยังอะไรเนี่ยค่ะ ตัวหยังเนี่ย ตัวหยังน้องณลินรู้ อันนี้แม่บ้านถามพ่อบ้านตะกี้ว่าตัวหยังเพิ่นน่ะเขาไม่เรียนเพิ่นกระป๋อมกาบ้านเฮาบ่คือหยัง อันนี้ก็กับแก่บ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ปลาบ่นี่ อันนี้ก็ปลากระบูบ่ อันนี้โอ้ยบ่รู้ค่ะ รู้แต่เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เครื่อง เพ้นที่ดีเพ้นได้หลายรูปแบบเฮาซื้อ พลาสติกแบบนี้มาเป็นสีสีประมาณนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราเลือกเอาว่าจะเฮาจะเอาสีใดสีใดประมาณนี้ค่ะ มีเครื่องเพ้นที่ดีก็ดีไปแบบค่ะ เฮาออกแบบดีไซน์เพ้นของเล่น ให้ลูกเล็กลูกน้อยเล่นได้นะคะเนาะ ดูการเพ้นของเครื่องสิคะเขาทำได้ละเอียดดีมากค่ะ ละเอียดยิบดีมากค่ะ แต่ละตัวนะคะมันก็จะเอามาคล้องเป็น โยกเอวใส่หางได้ แต่ละตัวนะคะเนี่ย ละเอียดอ่อนมากค่ะ เครื่องเนี่ยนะเครื่องว่าสลาดแต่ว่าเครื่องเนี่ย สลาดเนาะ ออกมาดีเทลได้ดีมากค่ะ ส่วนน้องหมากุกกี้ของแม่บ้านนอนดูหิมะลงเม็ด หยุดแล้ว กลายเป็นฝนเน็ตๆแม่บ้านว่า กลายเป็นฝนลงเน็ตๆดูบรรยากาศค่ะ เที่ยงสี่สิบห้านาทีพ่อบ้านขึ้นไปหน้าปากซอยรับน้องณลินน้องณลินน่ะ มีเรียนครึ่งวันน้องออเดอร์มาม่าต้มยำไว้ อ่าเปิดประตูเข้ามาได้ซดน้ำร้อนๆกับหิมะนอกบ้าน perfect เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยณลิน ได้ซดต้มยำมาม่าร้อนๆ โอ้ยพูดแล้วก็ปะเตรียมหา ต้ม มาม่าต้มยำร้อนๆรอน้องณลินเดี๋ยวบ่ทันกินเพิ่นเปิดประตูเข้ามาก็จะได้ซดร้อนๆหายหนาวบรรยากาศกับ หิมะนอกบ้านนะคะ น่ารักไหมเนี่ยน่ารักไหม น่ารักเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ หาต้มมาม่าเตรียมไว้ให้น้องณลินเดี๋ยวน้องณลินก็จะมาถึงแล้วค่ะ ห้องเก็บอาหาร ห้องเก็บอาหาร มาม่าอันนี้มาม่าเผ็ดนะคะมาม่าเผ็ด แล้วก็น้องณลินออเดอร์เนี่ยค่ะ มาม่าต้มยำเนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะไปจัดแจงต้มไว้เพื่อนนานๆที่กินไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะกับมาม่าต้มยำเนี่ย ห้องเก็บอาหารห้องเก็บ snack ของแม่บ้านเนาะค่ะห้องนี้ก็ได้ ขอตัวต้มมาม่าก่อนค่ะ มีหวดด้วย มาม่าต้มยำอาหารเที่ยงน้องณลินมีเรียนครึ่งวันน้องออเดอร์ไว้มาม่าต้มยำค่ะ ง่ายๆสไตล์ณลินค่ะ มาแล้วมาแล้วเปิดประตูเข้ามาก็ได้กินอาหารเที่ยงเลยค่ะ หางพ้นน่ะหางพ้นน่ะหาง <laughs> โอ้
Oh, little,
ยัมมี
little girl, little head.
่
Little bag of tricks. Uh, see book. Oh, she got an orange soda.
น้องมากุกกี้ น้องมากุกกี้ อันน่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก ลูกสาวล่ะ ลูกสาวล่ะ ของเล่นเนี่ยกระจัดกระจาย ติดผาเหมือนกันนะน้องหมาผาพื้นหนึ่งผาพื้นหนึ่งคักบอดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องณลินได้สดเอ่อมาม่าต้มยำร้อนๆแม่บ้านก็ออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู ก่อนจะบายบายเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดมาเนาะค่ะดูสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆเขามา support และให้กำลังใจชมคลิปให้แม่ปางและน้องณลินทุกๆคลิปก็คือจะบ่มาถึงในวันนี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะดูค่ะ สวยงามมากเลย โอ้ยสวย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ไปแล้วกับบรรยากาศหิมะกำลังตกเลยค่ะ